มันตอบโจทย์ลูกค้าบ้างหรือยัง มันตอบโจทย์ลูกค้ามากน้อยแค่ไหน ความเป็น Black Edition ที่เขาเพิ่มเข้ามา มีอะไรบ้าง เห็นไหมว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้าง มีกล้องมองภาพรอบคันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย ชัดแจ๋ว ผมยอมรับเลยชัดมากทำไมไม่ให้มาเนาะ ไหนๆก็ Black Edition แล้วเพิ่มความดุดันให้อีกนิดนึงสิ และยังเป็นจุดเด่นของรุ่น Black Edition เสริมในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งก็ได้ ออปชันสิ่งที่ผมทำได้เนี่ยที่อื่นทำไม่ได้แน่นอน ผมเพิ่มได้หมดนะ เราเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศที่ยังทำอะไรพวกนี้ได้อยู่ ที่อื่นยังทำไม่ได้ เบิกอุปกรณ์แท้มาใส่เนี่ยที่เรายังทำได้อยู่นะครับ โปรโมชั่นสิ่งที่ผมจะให้ตอนนี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ สวัสดีครับ ผมบอสมิซูนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้ผมรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอ นั่นก็คือ Mitsubishi All New Triton Black Edition Model 2024 นะครับ Black Edition เพิ่มเติมมาจากรุ่นเดิมก็คือรุ่น Ultra นั่นแหละ จริงๆเนี่ยรุ่น Ultra เนี่ยผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ไปดูที่คลิปนี้ได้ทำเปรียบเทียบกับรุ่น Prime นะครับ Ultra เนี่ยราคา 127,000 บาทถูกต้องไหม แต่มันจะมีในเรื่องของความเรียบหรูเข้ามานะครับ เพิ่มในเรื่องของ detail เล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นสีโครเมียมเข้ามา คิ้วครอบตัว C พวกกระจกมองข้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีโครเมียม ล้อเป็นสีเทาๆ แต่ตัวนี้ครับคำว่า Black Edition แต่งคิ้วทาปากเพิ่มเข้ามา เพิ่มความเป็นสีดำเข้ามา เพิ่มความดุดันเข้ามา เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูว่าสิ่งที่ Mitsubishi Motor ทำมาเนี่ย มันตอบโจทย์ลูกค้าบ้างหรือยัง มันตอบโจทย์ลูกค้ามากน้อยแค่ไหน และเดี๋ยวผมจะรีวิวออปชันให้ดูว่าไอ้ราคา 127,000 บาทเนี่ยออปชันมันเป็นอย่างไรบ้าง และโปรโมชั่นเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ของผมก่อนนะครับ นี่คือ Mitsubishi All New Triton Black Edition นะครับ ราคาของเจ้าตัวจะอยู่ที่ 127,000 บาท ถ้าสีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ Black Edition มีแค่ 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวกับสีเทาเท่านั้น สีดำไม่มีนะครับ ขุมพลังที่เขาให้มานะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรนะครับ เป็นเครื่อง Hyper Power แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะครับ เพียงพอไหม เพียงพอแล้ว ในส่วนที่เขาแต่งเติมเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบไปด้วยในการรีวิวออปชันเข้าไปด้วยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยครับเป็นระบบโปรเจคเตอร์ทั้งหมดเลย T-shape นะครับโปรเจคเตอร์ LED ทั้งหมดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟ daytime ไฟด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอก ทั้งหมดนี้ระบบนี้เป็นแบบ LED ทั้งหมด ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยประโยชน์ของมันก็ยังมีอีกนะครับ ก็คือช่วยเปิดปิดไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติ อันนี้ก็มีมาให้ด้วย สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับ ปกติเนี่ยคิ้วโครเมียมตรงนี้จะเป็นสีโครเมียม อันนี้เป็นสีดำนะครับ เพิ่มความเป็น Black Edition เพิ่มเข้ามา ตรงนี้เดิมทีเนี่ยกระจังหน้าเนี่ย แบบ Honeycomb เนี่ย เป็นสีดำเงาอยู่แล้ว ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้แล้ว มันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเบรก FCM นะครับ ระบบจะช่วยเบรกและช่วยชะลอความเร็วยันหยุดนิ่งเลย นี่คือสิ่งที่ด้านหน้าเขาให้มา กล้องด้านหน้ามีให้แล้ว แสดงว่ามันมีกล้องมองภาพรอบคัน ล้อก็จะเพิ่มความเป็นสีดำเข้ามา เพิ่มความเป็น Black Edition เข้ามา ขนาดล้อของเขาจะอยู่ที่ขอบ 18 ยางเนี่ยที่ให้มาจะเป็น Bridgestone นะครับ ไซส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 ในส่วนของเบรกเนี่ยก็จะมีระบบเบรกอัจฉริยะหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี หรือป้องกันล้อลื่นไถล อันนี้ก็มีให้ 6 อย่างนี้คือระบบเบรกอัจฉริยะที่เขามีให้ ในส่วนของกระจกมองข้าง เดิมทีมันเป็นสีโครเมียมถ้าเป็นรุ่น Ultra ปกติเนี่ย ทีนี้เราต้องการตอกย้ำความเป็น Black Edition ก็ทำสีดำเงาเพิ่มเข้าไป แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็มี Blind Spot Warning ช่วยเตือนมุมจุดอับสายตานะครับ เมื่อมีรถมา อันนี้มีให้ แล้วก็กล้องมองภาพรอบคัน แค่กระจกอันเดียวความปลอดภัยกี่อย่างแล้วอะมีไฟเลี้ยว มี Blind Spot Warning และมีกล้องมองภาพรอบคัน แล้วก็ฟิล์มจริงๆ มันเป็นฟิล์มเซรามิกแหละ ข้างนอกมองไปข้างในไม่เห็น แต่ข้างในมองออกมาข้างนอกเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ ฟิล์มเราแถมให้เลือกขนาดได้นะครับ ชายบันไดด้านข้างนะครับ ก็จะตกแต่งเพิ่มเข้ามาตรงเนี้ย มันจะเป็นสีไทเทเนียม เดิมทีมันเป็นสีบอลบอลเทาๆ บันไดแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ขนาดใหญ่ถัดมาที่มือเปิดประตู เดิมทีมันเป็นสีโครเมียมถ้าเป็นรุ่น Ultra ถูกต้องไหม อันนี้เพิ่มความเป็น Black Edition เข้ามา ก็คือเพิ่มสีดำเข้ามา สีดำเงาเพิ่มเข้ามา พร้อมปุ่ม Smart Entry กดปลดล็อกรถได้นะ มี 2 ฝั่งนะครับ ไอ้ปุ่มแบบเนี้ย แล้วก็คำว่า Black Edition ตรงนี้ ตอกย้ำความเป็น Black Edition อีกนิดหนึ่งด้วยสติกเกอร์ด้านข้างที่เป็น Black Edition ในส่วนของด้านหลังตอกย้ำความเป็น Black Edition เพิ่มเข้ามา เห็นไหมว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้าง มือเปิดฝาท้ายสีดำเงา มีกล้องถอยหลังตรงนี้ มีตัวล็อกฝาท้ายให้ป้องกันไฟ ด้านหลังหาย ถ้าไฟหายมันแพง มันเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะ ไฟถอยกับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกังวลว่าไฟด้านหลังจะหายหรือเปล่า Mitsubishi Motors ทำการบ้านมาอย่างดี เพิ่มตัวขันล็อกฝาท้ายให้เลย เออ นี่คือเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เขาใส่ใจลูกค้า เปิดฝาท้ายมา ฝาท้ายไม่ค่อยหนัก ใครที่อยากได้ตัวโช้คผ่อนแรงด้านหลังมาคุยกัน เดี๋ยวผมติดให้ ถ้ามีโช้คผ่อนแรงผมว่า perfect แล้ว เขาอาจจะไม่ได้ให้มาจากโรงงาน แต่เดี๋ยวเราจัดโปรแถมให้ เออ แล้วก็มีปีกตรงนี้ขนาดใหญ่นะ โลโก้ไททันสีโครเมียมขนาดใหญ่ นี่ clean ดีเซลกันชนด้านหลังสีดำเงาตอกย้ำความเป็น Black Edition แข็งแรงนะ เนี่ย ขยิงอย่างนี้เลย ยังให้ล้ออะไหล่มาให้อยู่ ล้ออะไหล่เป็นแบบแม็กสีดำนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย มันมีเซ็นเซอร์รอบคันไงนะครับ RCTA ด้านหลังมีให้ RCTA คือระบบช่วยเตือนการชนขณะถอยหลังออกจากช่องจอด เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อ ในส่วนของภายในรถ ให้อะไรมาบ้าง หน้าจอขนาดใหญ่สัมผัส และมีปุ่มฟังก์ชันพวกนี้เพิ่มเข้ามารองรับทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ บลูทูธวิทยุ FM Android Auto Apple CarPlay แผนที่นำทางมีให้หมดแล้ว มี map อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะ มีกล้องมองภาพรอบคันค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย ชัดแจ๋ว ผมยอมรับเลยชัดมาก แอร์นะครับ อิสระซ้ายขวานะ ด้านซ้ายอิสระ ด้านขวาอิสระซ้ายขวาให้เลย มีระบบ Max Cool เพิ่มเข้ามา เพิ่มแอร์ ลดแรงลม เบาแรงลม เพิ่มอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิ มีฮีเตอร์ให้ด้วยที่สำคัญ แล้วก็มีเนี่ยที่จุดบุหรี่ให้ มีสายชาร์จ Type C Type A ให้ ปุ่ม Push Start Wireless Charger ด้านหลังเนี่ย ตรงคอนโซลกลางเนี่ย มี USB ชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ให้ Type C Type A มีข้างหลังให้หมดเลยนะ แล้วก็เนี่ยมีแบบที่จุดบุหรี่ให้ตรงนี้เลย ตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็ค่อนข้างดี เบาะหนังเป็นสีดำทั้งหมดนะ อันนี้เก็บของได้ค่อนข้างลึกเลย แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ก็สามารถทดเกียร์เองได้อะไรเองได้ ยังไม่มี paddle shift ตรงนี้ให้นะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางก็จะเป็นสีดำเงาค่อนข้างที่จะสวยเลย มีที่วางแก้วน้ำ2อัน เบรกยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำให้ทั้งหมด จริงๆอะภายในมันคือรุ่น Ultra แหละ อยากเห็นภายในเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ไปตามดูกันได้ รุ่น Ultra คันสีเทาไปตามดูที่คลิปนั้นได้ คันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ละเอียดนักนะฮะ เพราะเคยรีวิวไว้แล้วนะ เกจด้านหน้าเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดนะ ประมาณนี้ แล้วพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหุ้มหนังนะ จับกระชับมือ เป็น3ก้านตกแต่งด้วยสีบรอนซ์ตรงนี้ ฝั่งขวาเนี่ยสามารถรับสายวางสายได้ และรุ่นนี้ยังไม่มี Adaptive Cruise Control ให้นะครับ แม้แต่ Cruise Control ธรรมดาก็ยังไม่มีให้นะ ด้านซ้ายเนี่ยควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงได้ ปรับความสูงต่ำใกล้ไกลเนี่ยได้ทั้งหมด 4 ระดับ ต่ำสูงดึงเข้าดันออก ปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับนะฮะ ในส่วนของเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งอนาล็อก ผมมองว่าอะไรที่มันเป็นอนาล็อกอ่ะมันดี มันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้ว มันแม่นยำ เข็มอะอะไรก็แล้วแต่เข็ม ผมมองว่าเข็มมันแม่นยำนะครับ และยังให้มีความดิจิตอลอยู่ตรงกลาง อธิบายแบบนิยามคำว่าเพิ่มความเป็นวัยรุ่น แต่ยังต้องมีคุณปู่คอยเดินตามอยู่ อย่างนี้ดีกว่าผมว่าเหมาะสุดแล้วนะ เพิ่มลำแสงลดลำแสงของเรือนไมล์ได้นะฮะ แล้วก็ A off start ตรงนี้ อันนี้ A off start นี่คือพื้นฐานของรถทั่วไปนะปัจจุบันที่จะต้องมีหมดแล้วก็คือกฎหมายของรัฐบาลควบคุมเรื่องมลพิษ เวลารถหยุดสนิทรถมันจะดับ อันนี้คือระบบปกติ ลูกค้าบางท่านชอบบอกว่าทำไมรถมันดับเองสตาร์ทเองมันเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้เป็นไรครับ การปัดน้ำฝน การเปิดไฟเลี้ยวควบคุมแผงไฟตรงนี้มีให้หมดแล้ว ไฟเป็นแบบออโต้นะฮะ ประมาณนี้กระจกมองข้าง เป็นแบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็กระจกทั้ง4บานนะฮะ เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว เป็นพื้นฐานของรถยนต์สมัยนี้หมดแล้ว กระจกตัดแสงยังไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ ยังเป็นแบบปรับเองอะไรเองอยู่ ไฟห้องโดยสาร ไฟส่องแผนที่ ที่เก็บแว่น ตรงนี้ไม่มีไฟนะ มันแบบเปิดปิดธรรมดาเฉยๆ ม่านบังแดดไม่มีไฟ หลังคา เป็นแบบสีครีมนะ ไม่ใช่สีดำ ถ้า Athlete อ่ะเป็นสีดำ เบาะนะฮะ ไฟฟ้ามีให้ทั้งหมด 8 ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่ตอนหน้าสำหรับผู้โดยสารนะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ ปรับเองอยู่ ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกเองอยู่ทำไมไม่ให้มาเนาะไหนๆก็ Black Edition แล้วเพิ่มความดุดันให้อีกนิดนึงสิ แต่ก็ให้อภัยเขาราคาเท่าเดิมอ่ะ มันไม่ได้เพิ่มราคาอะไรมาเพิ่มเติมมาก ถ้าเป็น Black Edition เนี่ยเขาเพิ่มความเป็นสีดำมาสีอะไรมาก็ถูกต้องของเขาแล้ว มือโหนพวกนี้ยังมีให้อยู่ มีแอร์หลังคาให้ นี่คือจุดเด่นของรุ่น Ultra และยังเป็นจุดเด่นของรุ่น Black Edition ก็คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละนะฮะ ก็ประมาณนี้ ถุงลมมีให้ทั้งหมด 7 ลูกนะครับ ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ถุงลม นิรภัยหรือ Airbag มีให้ทั้งหมด 7 ลูก คู่หน้า หัวเข่า ด้านข้าง ม่านนิรภัยนะฮะ มีให้ทั้งหมด 7 ลูกด้วยกัน ด้านหลังขออนุญาตไม่ไปนั่งรีวิวให้ดูนะฮะ ถ้าอยากดูรีวิวเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ รุ่น Ultra สีเทาคันนั้นรีวิวไว้ละเอียดยิบทั้งภายในทุกซอกทุกมุมไปตามดูกันได้นะฮะ โอเคครับ ภายในก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดคลิปด้านหน้า พร้อมสรุปโปรโมชั่น ตอกย้ำความต้องการลูกค้าอีกนิดนึงว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ผมไปรีวิวให้ดูว่าอุปกรณ์ตกแต่งความเป็น Black Edition ที่เขาเพิ่มเข้ามา มีอะไรบ้าง ออปชั่นเป็นอย่างไรบ้าง ก็ประมาณนี้ โปรโมชั่นสิ่งที่ผมจะให้ตอนนี้นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ผมมีส่วนลดให้ทั้งหมด 120,000 บาท เอาไปทำอะไรก็ได้ เอาไปเสริมในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งก็ได้ หรือลูกค้าอยากเสริมในเรื่องของออปชันต่างๆ ออปชันสิ่งที่ผมทำได้เนี่ยที่อื่นทำไม่ได้แน่นอน ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control พวกนี้ผมเพิ่มได้หมดนะ เห็นป่ะรุ่นนี้ไม่มี Adaptive Cruise ผมเพิ่ม Adaptive Cruise Control ให้ได้ เราเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศที่ยังทำอะไรพวกนี้ได้อยู่ ที่อื่นยังทำไม่ได้ เบิกอุปกรณ์แท้มาใส่เนี่ยที่เรายังทำได้อยู่นะครับ ไม่ยาก ทั้งออปชันทั้งโปรโมชั่น ผมไม่รู้ว่าจะตอกย้ำความคิดเห็นลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน หากลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทักมาพูดคุยกัน โทรมาปรึกษากัน ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อของผมไว้ด้านล่างนี้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ